สำหรับวันนี้ถ้าหากว่าใครไม่มีความพอใจเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาของตัวเอง หรือแม้แต่เบื่องาน เบื่อการ เบื่อการใช้ชีวิตที่มีอยู่ในทุกๆวัน บอกไว้เลยนะว่าวันนี้สุขภาพของคุณน่ะคือความฝันของคนที่ป่วยอยู่นะคะ งานที่น่าเบื่อของเราอ่ะอาจจะเป็นความฝันของคนที่กำลังตกงานอยู่อีกเยอะแยะมากมาย รอยยิ้มของเราที่เราไม่เคยชอบ ไม่เคยพอใจ นั่นน่ะคือความฝันอันยิ่งใหญ่ของคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเลยนะ อย่าปล่อยให้ช่วงเวลาแย่ๆ ทำให้เราลืมไปว่าเรายังมีสิ่งที่ดีๆอยู่ในชีวิตมากมายเท่าไหร่ ถ้าหากว่าเราไม่รู้จักพอใจ ยังไงก็ไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตแน่นอนค่ะ ถ้าหากวันนี้ถ้าเราต้องการที่จะเติบโตหรือว่าประสบผลสำเร็จ ไม่แม้แต่จะอยู่ในบนออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ ถ้าหากว่าเรามีความกล้ามากพอที่จะถูกนินทา กล้ามากพอที่จะถูกใครๆตัดสิน กล้าที่จะถูกเข้าใจผิด กล้าที่จะถูกเกลียด กล้าที่จะจากลา กล้าที่จะพบกับความผิดพลาด กล้าที่จะยอมรับกับสิ่งที่เข้ามา กล้าที่จะยอมรับผิดชอบหัวใจของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้ในวันที่อยากจะทำหรือไม่อยากจะทำก็ต้องทำ แม้ในวันที่ขยันไม่ขยันก็ต้องทำ ป่วยไม่สบาย ไม่ว่าง ยุ่ง จะไม่ใช่ข้อแม้หรือว่าเงื่อนไขที่จะทำให้เราหยุดทำ เราต้องกล้าลงมือทำแบบไร้เงื่อนไขด้วยตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ